มีทั้งหมด 3 สี สีดำ สีเทา แล้วก็สีแดงนะครับผม ใครสนใจยิงลิงก์ใต้คลิปครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับผมนะครับคุณเติ้ลนะ ในวันนี้เราอยู่ในเกม Theme Park Tycoon 2 อัดคลิปไปรอบนึงแล้ว แต่ คอมพิวเตอร์ เมม พื้นที่เต็ม ก็ตอนนี้ได้แก้ไขมาเรียบร้อยแล้ว มา มันเป็นการต่อจากเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เราจะพูดไปแล้วใช่ไหมครับว่าทุกเครื่องเล่นพวกนี้เราจะเพิ่มราคา1 บาท ซึ่งเราก็จะเพิ่มจริงๆนะ เราไม่ได้โกหก <laughs> อันนี้เราก็จะเพิ่มราคา1 บาทด้วยเช่นกัน หารายได้เพิ่มเติม และถ้าใคร เราก็จะมาดูกันว่าทำไมผมต้องมาพูดใกล้ไมค์ขนาดนี้ ก็อาจจะไม่ทราบได้ ใช่ไหม ใช่ละ ตอนนี้เรากำลังจะเพิ่มตังค์ทุกอย่างให้ก็เป็น1 บาท และเรา โอเคกลับมา รอบหนึ่ง มากลับมากันอีกครั้งหนึ่ง โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ กำลัง ดูคนเข้ามาเล่นสวนสนุกที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้ คือเมื่อก่อนที่ผมเล่นแบบนี้มันไม่เคยขึ้นเยอะขนาดนี้มาก่อน เรามาขยายร้าน ไม่ใช่ขยายสิเขาเรียกว่า มาดูสวนสนุกเพิ่มเติมดีกว่าที่เราซื้อได้เราก็ซื้อไปเถอะ อันนี้ผมขอนะครับ ผมขอใช้ แบบ เป็นแบบเซ็ต เครื่องเล่นเซ็ตนะครับเพราะ เราคงไม่ได้ อัดคลิปอะไร 2-3 ชั่วโมงมันนั่งทำเครื่องเล่นดีๆนะ ก็จะเสร็จ 20,000 นะฮะเห็นราคาแล้วอยากจะอ้วกนะ มันมีเครื่องเล่นอันไหนที่เราจะสามารถซื้อได้ เครื่องเล่นอันนี้มันคือนิสัยของผมอะเครื่องเล่นอันนี้ต้องมี2อัน เป็นนิสัยที่ ดูดีเนาะ แต่คือเราวางผิดแบบไปนิดนึงก็ ไม่เป็นไรยอมรับ ว่าวางผิดจริงๆทางเดินที่เราจะทำก็คือจะทางเดินมาฝั่งนี้ จะมาฝั่งนี้โอเค วางถังขยะก่อนนะฮะเดี๋ยวคนมาทิ้งขยะ เละเทะนะฮะคุณอย่าลืมว่า เกมนี้ถังขยะคือของสำคัญ ในการเล่นหลายสิ่งหลายๆอย่าง ครับ มันไม่เคยคิดว่า Oh no ว้าว ซิลก่อนเลยอันนี้เราต้องทำการเอาออกนะ ถ้ามันมีติดบั๊กอันนี้ แล้วตัวเกมมันก็จะดื้อๆหน่อยๆ เกมมันเป็นเกมมันค่อนข้าง ดื้อ แล้วก็ดื้ออีกตัวหนึ่ง ดื้อเก่งนะเนี่ย มา กว่าจะได้ท่านผู้ชมครับมันยากจริงๆผมต้องเอารหัสรองมาเล่นเพราะ เลย รหัสหลักมัน unlock achievement หมดแล้ว นั่นคือประเด็นที่ไม่สามารถเอารหัสหลักมาเล่นได้นะฮะ ก็จะเห็นผมเล่นรหัสรองแบบนี้ เพราะรหัสหลักมัน อันนี้ไปแล้วอ่ะ คือคุณอยากจะให้ผมไปเล่นรหัสหลัก โดยที่ ผมจะไม่ได้ปลดล็อก achievement เลย อย่างนั้นเหรอ มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ ก็จะเข้าใจไว้ว่าคลิปนี้จะมีเวลาแค่10 นาทีที่ผมจะอัด เพราะเกมนี้มันใช้เวลาเยอะ แต่ในคลิปอันนี้อาจจะตัดเยอะหน่อยนะครับ ไม่เยอะแหละ ก็ ไม่ตัดเลย มันก็ไม่ได้ เพราะเราต้องดูด้วยว่าตอนที่ผมคุยกับไมค์อยู่มันจะเสียงโอเคหรือเปล่า เพราะผมมีปัญหากับเรื่องเสียงที่พูดออกมาแล้วเป็นคนที่พูดเสียงเบามาก ก็ยังเข้าใจว่า มันก็ต้องเข้าใจแหละ มันรู้สึกว่าตอนนี้เราพูดวนไปหลายรอบมาก <laughs> โอเค มาเข้าเกมมาต่อ ตอนนี้เราก็เปิดเครื่องไว้อีก2เครื่อง แน่นอน อาหารต้องเยอะๆ วางร้านอาหารเยอะๆ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ชอบกินข้าวกินอาหารใช่ไหม เราก็จะต้องวางร้านอาหารเยอะๆ ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาในสวนสนุกถึงประมาณนึงแล้ว นะ เราก็จะต้องมาดูกันว่าผมต้องซื้ออะไรอีกนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราก็จะไม่รู้อีกว่าเราต้องซื้ออะไรอีก ใช่ เราต้องดูให้ได้ว่าเราต้องซื้ออะไรอีก จงเข้าใจในระบบนะครับ โอเค คลิปนี้ ก็ไม่น่าจะยาว เราก็น่าจะคุยกันไปเรื่อยๆ จนตอนนี้ก็ มันจะผมจะให้ บางทีรายได้ก็เริ่มไม่ค่อยเข้า ทำยังไงดีล่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไร ก็ปล่อยๆไว้ คือเกมเนี้ย ก็อาจจะอัปเดต นานๆครั้ง นี่คือนานๆครั้งนะฮะ นานครั้งจริงๆ ก็ มากลับมากันอีก เมื่อกี้ อาจจะเห็นว่าหยุดพูดไปนิดนึง ก็ไม่เป็นไร หยุดพูดไปนิดนึงก็ดี คน คือตอนนี้ผมอาจจะต้องทำการตัดนะฮะ ตัดอันนี้ออกนะ เพราะตอนนี้ตังค์มันไม่มีนะฮะ มากลับมา อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หาทางออกได้แล้ว เราจะมาดีไซน์นี้ด้วยตัวเองนะครับ เป็นคนที่เรียกสั้นๆว่า ใช้วิธีทางอ้อม ค่อนข้างเยอะ นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะ แค่10 นาที ด้วยประมาณ <laughs> รู้สึกว่าคลิปนี้ไม่น่ายาวนั้น เพราะถ้ายาวกว่านั้นก็น่าจะนานกว่าเดิม มาติดตั้งนี่กัน เพิ่มตังค์1 บาทนะครับเพื่อเป็นไอ้นี่นะครับ โอเค โอเค นะครับ ซึ่งอันนี้ของผมจะต้องมีการ โอเค กลับมาละ เมื่อกี้ผมทำการหยุดไปนิดนึงนะ เพราะ โอเค กลับมากันอีกครั้งนึงนะครับ เมื่อกี้เราก็ทำการรอ AFK ตังค์ซึ่งอันนี้เราก็จะมาอัปเกรดก่อน เพิ่มตังค์1 บาทนะครับ แล้วเราทำการอัปเกรด อัปเกรดนี่ 1 2 3 4 อันนั้นผมอัปเกรดไปแล้วนะครับ เราจะอัปเกรดให้มันได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับ โอเค แม็กซ์แล้วก็ เปิดกันเถอะ สูงมากขึ้น คนมารอต่อแถวโคตรเยอะ อันนี้คือสูงมากนะฮะ คือเวลาลงก็ลงนานหน่อย เพราะ มันสูงจริงๆอ่ะเนี่ย โอเคนะ ตอนนี้เราก็ทำการ คือเราก็น่าจะเห็นกันได้เลยว่า หลายสิ่งหลายๆอย่างนะครับ มันก็ยังจะเป็นอย่างนั้น ต่อไปแป๊บหนึ่ง กินน้ำก่อน หมายถึงผมนี่แหละครับ กินน้ำก่อน โอเค เมื่อกี้ผมกำลัง ดูอยู่ว่า มันจะสนุกไหมนะครับ เพราะมันอย่างสูงเลยนะ ถ้ามันไม่สนุกนี่ผมไปแบบไม่ได้ โอ้โห คนเล่นอย่างน้อยอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้อยจริง น้อยจริง น้อยจัง น้อยจัง โอเค มา ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาที่เราต้องจบคลิปกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย